สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้หมอชาติมารายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ วันนี้ครับพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย แยกเป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ราย และติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบสาม ราย นะครับมีประวัติเสี่ยง เป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ สามสิบสาม ราย จากการค้นหาผู้ป่วยติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย และผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้า state quarantine นะครับ สิบสาม ราย รวมแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับ ผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย พบติดเชื้อในประเทศสูงถึง หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบสอง รายนะครับหายป่วยแล้ว เก้าพันสามร้อยห้าสิบหก ราย เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ผู้ป่วยยังรักษาอยู่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย วันนี้ไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับ สะสมที่ เจ็ดสิบ รายนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับ วันนี้เน้นพี่น้องอสมชายแดนใต้กันนะครับ ซึ่งหมอชาติก็เรียนจบที่จังหวัดยะลานะครับ ก็คิดถึงพี่น้องอสมชายแดนใต้นะครับ ช่วงนี้ชายแดนใต้ขอให้เข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เข้มงวดทุกพื้นที่นะครับ เพราะว่าเฝ้าระวังสูงสุดกันเลยนะครับเพราะช่วงนี้มาเลเซียพบติดเชื้อวันละหลายราย ซึ่งตอนนี้มากกว่า สามพัน รายแล้วนะครับ เฝ้าระวังสอดส่อง คัดกรอง และควบคุมป้องกันโรค ตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเข้มข้นนะครับ สวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือ หยุดเชื้อเพื่อชาติ การ์ดอย่าตกนะครับ พี่น้องอสมครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวสารดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ